สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาต้มจืด บัวหิมะใส่กระดูกหมูนะคะ ก็จะมีบัวหิมะแล้วก็ บัวหิมะเนี่ย จะเป็นลูกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ลูกใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกแล้วค่อยเอามาหั่นอีกทีหนึ่งนะคะทำเหมือนแกงจืดหัวไชเท้านะคะ ก็จะมีเห็ดหอมมีปลาหมึกแห้งนะคะ แล้วเราก็จะใส่แครอทไปด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็กระดูกหมู เราก็ไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วเราก็มาพักไว้นะคะ แล้วก็รากผักชีค่ะ ค่ะ เรามาดูการหั่น บัวหิมะเลยนะคะ เราปอกเปลือกแล้วล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็หั่น เหมือนหัวไชเท้านะคะ ค่ะ สรรพคุณเยอะแยะเลยค่ะ บัวหิมะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาต้มน้ำนะคะ ตั้งไฟค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอารากผักชีกับกระดูกหมูใส่ลงไปค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดเราก็จะช้อนฟองออกนะคะ แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ ซีอิ๊วขาวด้วยนะคะ ค่ะ ช้อนฟองออกให้หมดนะคะ น้ำ แกงจะได้ใสๆนะคะ แล้วเราจะเคี่ยวกระดูกไปก่อนนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ ได้ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ เราก็จะเอาบัวหิมะลงไปต้มต่อเลยนะคะ จะเคี่ยวไว้ประมาณ 40 นาทีนะคะ ใส่บัวหิมะแล้วก็เห็ดหอมแล้วก็ ปลาหมึกแห้งนะคะ แล้วก็ ผงรสดีนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวไว้ประมาณ 40 นาทีนะคะ ค่ะ เคี่ยว พอได้ 40 นาทีแล้วเราก็จะมาดูนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ กระดูกก็นิ่มแล้วนะคะ บัวหิมะก็สุกพอดีค่ะ พอดีทานนะคะ เนื้อบัวหิมะต้มเสร็จแล้วนะคะ จะออกเหมือนแห้วเหมือนเรากินแห้วเลยนะคะ แล้วก็ตักใส่ชามเสิร์ฟเลยนะคะ อากาศเย็นๆหนาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ซดน้ำแกงจะได้อบอุ่นร่างกายนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเอาไปลองทำดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเมนูนี้ ค่ะ พี่มิตรต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่มิตร ทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ